วิธีใส่จานกระสวยของจักร singer 974 นะคะ เราก็ถอดตัวกระสวยด้ายออกก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้มือดึงออกแรงดึงขึ้นมานิดนึงค่ะ จานกระสวยตัวเก่าก็จะหลุดออกมานะคะ เนี่ยเราจะเห็นว่ารูปร่างของจานกระสวยนั่นมันจะมีเหมือนกับเป็นขาสองขาอยู่ เดี๋ยวสังเกตอันนั้นไว้นะคะ จากนั้นก็คือเราถอดตัวจานจักรที่เป็น รูปครึ่งวงกลมออกค่ะ ในส่วนของตัว จานกระสวยเนี่ยเราก็จะหันไอ้ด้านที่เป็นสองขาเนี่ยออกจากตัวแล้วก็ใส่ดันเข้าไปด้านในเลยค่ะ ตรงเนี้ยมันจะด้านนอกเนี่ยมันจะเหมือนกับค้างอยู่นิดนึง เราจะต้องใช้มือค่อยๆดันมันเข้าไปด้วยคุณสมบัติที่เป็นพลาสติกนะคะ มันก็จะดันลงไปได้ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสองขานั้นจะใส่เข้าไปข้างในก่อนค่ะ เนี่ยค่ะสองขานั้นใส่เข้าไปด้านในตามรูปเลยนะคะ แล้วก็ตรงด้านนอกตรงเนี่ยมันจะยังค้างไม่ลงนิดนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถค่อยๆใช้มือจับแล้วก็ดันมันให้ลงไปอยู่ใต้ตัวแผ่นเหล็กสีขาวๆนี้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ กดนิดเดียวอันนี้ก็จะได้แล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่กระสวยเย็บจักรได้เลยค่ะ